ร่างกายของเราคือชีวิต ส่วนไอ้ที่มันมาทำให้เราป่วย มันก็คือชีวิต เชื้อโรคเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ เป็น ถามว่าไอ้ปรสิตแบคทีเรีย จุลินทรีย์ไวรัส ไวรัสนี่ก้ำกึ่ง ไวรัสนี่น่าสนใจ เขาจะมีพวกนักวิทยาศาสตร์นักปรัชญาจะมาเถียงกันว่าไวรัสมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต แต่เอาเป็นว่านะครับ มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตมากๆ เพราะว่าโอเคโควิดทุกคนรู้เนาะ เราเป็นใช่ไหมครับ ถามว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่มีอาหารนะมันตายไหม มันตายนะ ไม่มีสิ่งมีชีวิตไม่มีอาหาร ลองไม่ให้อาหารมัน มีสุนัขมีแมวที่บ้านไหมฮะ ลองไม่ให้อาหารเขานานๆ อย่าทำนะฮะ ทรมานสัตว์ แต่ถ้าไม่ให้อาหารเขานานๆ เขาก็จะตาย ผมอดได้ 30 ก็จริง แต่ถ้าผมอดไป 3 ปีตาย อันนี้ตายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ เพราะว่า <laughs> แค่ตอนนั้น 11 โลแล้วผมก็ไม่รู้จะเหลือแค่น้ำหนักผมคงเหลือ 3 กรัมนะ ถ้าอด 3 ปีนะครับ ประเด็นคือ สิ่งที่ทำให้เราป่วย มันก็ตายถ้าไม่มีอาหาร ฉะนั้นผมจึงบอกทุกคนเสมอว่า ถ้าอยากไม่ป่วย อยากแข็งแรง อยากมีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่มีอะไรที่เจ๋งไปกว่าการออกกำลังกายและอดอาหารเป็นบางเวลา เพราะเวลาเราอดอาหารปุ๊บเนี่ย อย่างผมป่วยทุกครั้งนะ พอผมป่วยนะ ถ้าไม่ได้มีนัดใครไว้ เพราะผมไม่ชอบผิดนัด ผมไม่แคนเซิลนัด ถ้าบอกไปก็คือไป บอกกินก็คือกิน บอกออกกำลังก็คือออก แต่ถ้าไม่ได้นัดไว้นะ ผมอยู่ของผมเองนะ พอป่วยปุ๊บ fasting แปลว่าอดอาหาร อดอาหาร ทุกคนครับ ผมสามารถที่จะสัญญาสาบานให้กับทุกคนได้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ ทุกครั้งที่ผมป่วย แต่ต้องเน้นว่าป่วยด้วยเชื้อโรคนะ เชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่ แบคทีเรีย ไวรัส ปรสิต นะครับ จุลินทรีย์ หรืออะไรเงี้ย พออดอาหารนะครับ ประมาณสัก 2 วันหายสนิททุกครั้ง เพราะว่าเชื้อโรคเหล่านั้น สิ่งมีชีวิตที่มันมาอยู่ในร่างกายเราอ่ะ มันจะสะบัดออกมาว่า นี่มันคือสภาพแวดล้อมบ้าอะไรวะ คือฉันมาเพื่อฉันจะกินเกาะแกกินอ่ะนึกออกไหมฉันจะเกาะแกกินอ่ะ แล้วแกไม่เอาอะไรมาให้เลย คือมันไม่มีอะไรตกลงมาเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ ตาย แล้วเราอ่ะ ถ้าเราฝึกนะ นี่เน้นว่าถ้าเราฝึก อย่าไปทำ อย่าเพิ่งไป ถ้าจะทำ เดี๋ยวผมจะมีบอกว่าจะต้องทำยังไงนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะอันตราย แต่อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า เราอึดกว่าเชื้อโรคโดยปกติอยู่แล้ว เพราะเราโอ้โหเราเป็นสิ่ง เราคือมนุษย์อะ มนะบวกอุสยะ เราคือมนะแปลว่าจิตใจ อุสยะแปลว่าสูง เราคือสัตว์ที่มีจิตใจสูง เราคือสัตว์ประเสริฐ เราคือมนุษย์ เราต้องยิ่งใหญ่กว่าเชื้อโรค เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะโอเค ฉันจะไม่กิน 2 มื้อ 3 มื้อ หรือกินแค่วันละมื้อ รับรองครับว่าเชื้อโรคมันจะค่อยๆแบบ เฮ้ย แห้ง เหี่ยว ตาย